เถ้าแก่ ให้พักเพิ่มนะคะ เพราะว่า กลัวถอนฟันไปแล้วมัน จะ โดนยาไปยา ยาซาไปแล้วจะไม่ นั่นค่ะ ก็เลยได้พักผ่อน พรุ่งนี้ ลุยงานแต่ว่า ตอนเช้านะครับ จะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ พากันไปหาเห็ดนะครับ คือเมียผมเคยไปรอบนึงแล้วนะครับ แต่
แต่ได้แค่สามดอก <laughs>
ว่าแหละครับคนกันไปสามคนได้คนละดอกกับลูกครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกับผมนะครับ ไปกับผัว ดูซิว่าจะได้ไหม ผัวเป็นคนหากินหมานนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ คนทำมาหากินเก่ง
ใส่ผัวดังไฟจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งเอาเด้อจะจะติดหรือบ่ติด มีฝีมือบ่
โอ้ไม่เป็นไรครับเกือบ เต็มๆนะครับ เหยียบแล้วครับ ฟื้น เพียบครับ
คุณเอาฐานอันนั้นออกก่อนเวลาดัง เอาแนวคีบซะ
โอ้ยสอนไม่แก่ไว้นั่นเดียว
<laughs> เออ
ดูกันนะครับ ถ้าดังไม่ติดนี่แสดงว่ายานเมียนะครับ
แม่นบ่
อืม ถ้าว่าขันดังไฟติดนี่แสดงว่าเมียยาน
บ่ย้านดอก
ยานนะผัว อะจะบุจะบุย
เอาให้มันติดเด้อ โอ้ย ค่ำมายุงก็หลาย ติดไม่ติด ติดไม่ติด ลุกบ่เดี๋ยวนี้ ไปเบิ่งใกล้ๆดู ลุ้นนำ
เอาไฟไหลครับ
เออ โอ้ไว้ เอาไว้ใส่ดีล่ะบันได เอาเอาไว้ข้างนี้ก็ได้นี่ หรือว่าไว้เฮียนน่ะสิไว้เฮียนยายโฮมเนาะ <laughs> ไว้ใดก็ได้ เอาไปเฮ็ดอิหยังล่ะอาม
เฮ็ดป้ายครับ
บ่เปลี่ยนป้ายใหม่บ่ เอาใหญ่กว่าเก่าแม่นบ่ป้าย
ครับแล้วอีกอย่างมันเก่ามันมีลูกแม่น่ะเขาเก็บภาษีแพง
โอ้เฮาเลยต้องเอาแต่ตัวหนังสือ
ครับผม
เออแม่นอยู่
ขึ้นห้อง
พอแล้วล่ะเอาเอาเอาถ่านใส่เลย เอาใส่นี่เออ
เคยดังไม่ดูนะ
คุณ
ฉันบ่ได้เมียหลายคนดอก
อิหยังใส่ตรงด้านขอบกูบ่ใส่อยู่ข้างเทิงเลย
เอา มันค่อยเป็นค่อยไปแม่ โอ้ยมีไงอันนี้ สร้างนั่นสร้างนี่แล้วก็เฮ็ดเอาเลยอย่างนี้เลย
ก็สิได้เฮ็ดตั่วได้เฮ็ดกับข้าว นั่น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 เบิ่งหน้าตาผู้ดังไฟ เรียบร้อยแม่นบ่
โอ้ยบุญน่ะไฟ
แต่เธอ
เอ้ย ผมเห็นว่าบ่แม่นผลงานทาง เฮ็ดเป็นอย่างเดียวเด้
เธอเธอเธอ
ไฟก็เป็นอยู่เด้อันฉันบ่ได้เมียเลยลูกนำเขาดอก
ขอบคุณ นี่จ้ะหลังจาก พ่อบ้านก่อไฟเรียบร้อยแล้ว
อืมหอมอะไรอะ
ทำกับทำกับข้าวมื้อนี้ก็จะมี แกงหน่อไม้ส้มใส่เครื่องในไก่
หอมมากเลย
อันนี้ก้อยหอยจ้ะ
ท่านผู้ชมครับ
นี่ค่ะ
บ่อ้วนสิไปทางไหนครับมีเฮ็ดแนวกินแซ่บเวอร์
ใกล้ๆเลยค่ะก้อยหอยแซ่บ อันนี้แกงหน่อไม้ส้ม ใส่เครื่องในไก่
หอมห่วยๆเลยครับ
กับข้าวมื้อนี้ได้จ้ะแลงนี้ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปในเด้อจ้า สวัสดีจ้า ย้ำเด้อจ้าในช่อง Laksamon ชาแนลเด้อจ้า